ในพื้นที่จังหวัดพะเยากันต่อเลยนะครับนี่เป็นเรื่องฮือฮาที่นำเอาชาวบ้านในแห่มาดูกันเป็นเต่าดินมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวแล้วทุกตัวที่กระดองของเขาปรากฏลักษณะเนี่ยแบ่งเป็นช่องๆแล้วก็มีจุดสีดำตรงกลางเหมือนอะไรรู้ไหม
พี่คิงว่าเหมือนดูปุ๊บดูรู้เลยพี่บอล
พระสมเด็จฮะ
โอ
ใช
้
่
เหมือนเดะเลยแล้วปรากฏแบบนี้ยี่สิบกว่าตัวที่วัดเขาดูแลอยู่นะครับที่นี่ก็คือวัดโสมนัสทุ่มท่าในพื้นที่ตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองของจังหวัดพะเยาฮะวัดกับชาวบ้านเนี่ยเขาก็ช่วยกันเลี้ยงแล้วก็อนุรักษ์เต่าดินแบบนี้เอาไว้นะครับความแปลกก็คือดูที่บริเวณกระดองเห็นไหมทีมงานเอาภาพมาเทียบให้เห็นชัดๆเลยคุณผู้ชมฮะลักษณะเรียงกันเป็นฐานพระห้าชั้นขึ้นไปแล้วก็มีจุดดำตรงกลางเหมือนกับว่าเป็นจุดประดิษฐานขององค์พระสมเด็จนะครับสวยงามจริงๆชาวบ้านบอกว่าไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลยที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันแบบนี้คุณรวยสมส่วนนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นผู้ดูแลเต่าดินทั้งหมดนี้ก็บอกว่าน้องเต่าเนี่ยชาวบ้าน
โอ้เหมือนเลย อุ๊ยตรงฐานฐานอะ